I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
ทุราวาสาคะราทุกขา ซึ่งแปลความหมายว่าเย้าเรือนที่ปกครองไม่ดีนำทุกข์มาให้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระพุทธชินราช พระพุทธชินราชหล่อขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1900 เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัย สำริดลงลักปิดทอง มีขนาดหน้าตักกว้าง 5 ศอก 1 คืบ 5 นิ้ว สูง 7 ศอก ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร เป็นวัดมหานิกาย ปัจจุบันมีพระพรหมวชิระเจดีย์บำรุงฐานุตตโร ปริยัติธรรม 7 ประโยค เป็นเจ้าอาวาสนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถคือหลวงพ่อโต สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ บริเวณด้านหลังพระวิหารของพระพุทธชินราชมีพระอัฏฐารส เป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติสูง 18 ศอกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1800 ความหมายของพระอัฏฐารสมีในพระบาลีอาณาติยปริตว่าอุเปตวาพุทธธรรมเมหิ อัฏฐารสหินายกา ซึ่งแปลความหมายว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้เป็นนายกคือผู้นำทรงประกอบด้วยพุทธธรรม 18 ประการ ผู้สร้างพระอัฏฐารสคือพระนางติโรคจุฑาเทวีนะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านนี้จะเป็นพระปราง ข้างในเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ด้านนี้จะเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถวัดนางพญา คือสมเด็จนางพญาเรือนแก้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ